ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ฟักmj tv วันนี้ผมจะมารำสอนรำโฟเรนติโน่นะ เพราะว่ามีคนขอนะ ผมไม่รู้ว่าจะขอผมทำไม ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้รำเก่ง แล้วอีกอย่างช่อง YouTube อื่นๆที่เขารำดังๆเก่งๆ ก็มีมากกว่าผมอ่ะอยู่ดีก็มาสั่งให้ผมอ่ะเนี่ย แต่ผมก็จะทำคลิปอยู่ดี โอเควิธีรำซึ่งไอเทมผมก็ไม่ต้องให้ดูแล้วใครๆเขาก็รู้ไอเทมดูยูทูบเบอร์ดังๆหมดแล้วอะ ไอเทมส่วนใหญ่ผมจะเล่น3เซตนะเดี๋ยวให้ดูกันแล้วกัน อันนี้คือเวลาเล่น offlane แต่ส่วนใหญ่ผมก็แทบไม่เล่น offlane เลย ไม่จะสนุกเลยส่วนนี้คือป่า ผมไม่ได้ออกคีบางทีถ้าเกมมันไม่นะ ผมไม่ออกหรอกไอ้พวกนี้เนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะออกอย่างนี้ เวลาเล่นผมจะออกนี่ แล้วออกทอย แล้วพอออกทอยปุ๊บ แล้วค่อยๆมาวางนี่ แล้วก็เอาเกาะนี่มาต่อ หรือบางทีผมถ้าเจอเวทเยอะๆผมก็เอาขวาน slow นะจะได้ slow ด้วย ส่วนนี่คือสาย sup นะ พวกเราผมก็เล่น sup อยู่ดีอะ sup ก็จะประมาณนี้เลยนะ ซึ่ง sup เนี่ย ซึ่งขวาน slow ไม่จำเป็นต้องออกด้วยนะถ้าฝั่งมันไม่มีเวทถ้าฝั่งมันมีเวทเยอะๆก็ออกขวาน slow แต่ บางทีผมชอบเล่นขวาน slow ออกไอ้นี่แทนก็ได้นะ ถ้าฝั่งมันไม่มีเวท เวทไม่ค่อยเยอะ หรือถ้าฝั่งมันเวทเกิดหรือเวทแบบ damage เวทมันป่า damage แรงๆอะไรเงี้ย ซึ่ง rune ไม่ต้องละมั่ง ใช่ไหม rune ไม่ต้องละมั่ง ไหนว่าโฟเรนนี่โฟเรนป่านะแยก โฟเรนป่าผมจะออกมั่วซั่วนะ เนี่ยดูเลย เนี่ยเอาเจาะเกาะมาได้หนึ่งแถมแล้วก็เรท2เม็ด ส่วนที่เหลือก็ใช่ ส่วนโฟเรนนี่คือไว้เล่นแบบโฟเรน off อะไรเงี้ย ผมจะเอาเจาะเกาะพลังชีวิตความเร็วโจมตีจะได้รำเร็วขึ้นนะ แค่นี้เรท2เม็ดเหมือนเดิม เดี๋ยวผมตัดไปดูในโหมดทดลองแล้วกัน แจ๋ ก็ เข้าสู่ในเกมแล้วนะครับผม ไม่ใช่ในเกมอยู่ในโหมดทดลองมันก็ในเกมนั่นแหละ ก่อนอื่นผมจะเอาคลิปออกแล้วก็ อัพเวลให้มาลอด แล้วก็อัพเงิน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 รวยรวยบ้านผมรวย ผมจะออก ไม่ได้ไม่ได้ ทำไม item มันให้หลายช่องอะ เอาสายนี้นี่แหละ เออ ดาบแดงแล้วก็ถอยไม่จำเป็นต้องออกถอย หวัดดีมาหลอด เอาตัดเลือดด้วยมาหลอดผม save ตัดเลือดให้มาหลอดนะ วิธีลำอ่ะ เฮ้ยผมไม่ต้องสอนเยอะก็ได้นะใครๆเขาก็รู้อยู่แล้ว คือวิธีลำอ่ะ นี่สำหรับมือใหม่คนที่รู้ก็ไม่ต้องมาดูคลิปผมแล้วไม่ต้องมาด่าผมว่ารู้แล้ว เพราะไม่ต้องมาดูเลยถ้ารู้อยู่แล้ว คือโฟเลมมันจะมี passive ของมันเห็นไหมที่ดาบมันอ่ะ เห็นไหมอ่ะสีแดงอ่ะเห็นไหมเวลาดาบแดงมันจะพุ่งอ่ะ จะตีตามตีมดาวแล้วมันพุ่งเอียงได้นะเดี๋ยวดู คือเวลาพุ่งไม่ใช่พุ่งธรรมดาแม่ ถ้าไม่มี passive มันก็ฟันปกติ แต่ถ้ามี passive มันพุ่งเอียงได้นะดูดิ ไม่ใช่แค่พุ่งธรรมดาพุ่ง แล้วก็เอียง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  แบบ เอียง เอียงเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมา แล้วสูตรแรกที่ผมอยากให้ลำก็คือลำแบบ skill หนึ่งอย่างเดียวอ่ะ คือเวลาปาดอก ให้ดอกมันเหยียบไปเลยเนี่ย พอดอกตกก็ให้เหยียบตัวเลย เหยียบปุ๊บหันซ้ายปุ๊บหันขวาปุ๊บ ปุ๊บไปปุ๊บไปปุ๊บ แล้วให้ฝึกทำเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการรำแบบนี้ผมเล่นปล่อยมือนะคือใครจะรำแบบนี้ก็ได้ แบบง่ายๆเลย คือรำแบบไม่ต้องปล่อยอ่ะคือลากปุ่มไปหา ไอ้ดอกอ่ะ ไปหาดอกแค่ลากปุ่มแล้วเวลารำนี่ ไม่ต้อง รำแบบเว้นสังเกตที่ปุ่มหมัดผมอะไม่ต้องรำแบบนี้นะ คือให้กดหมัดรัวๆให้กดต่อยรัวๆเลยนะกดต่อยรัวๆเลย มันจะรำช้านิดแล้วก็ต่อยรัวๆง่ายสุดแล้ว คือกดต่อยรัวๆ คือให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะให้ฝึกจนท้อ ฝึกจนท้อฝึกจนแบบจะตายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ <laughs> แล้วถ้าอยากใช้ควบคู่กับที่สอง ก็อีกอย่างสมมติว่าเวลาเราเล่นอ่ะ พอฝึกแบบนี้ได้แล้วป่ะเนี่ย ฝึกแบบนี้ได้แล้ว พอฝึกแบบนี้แล้ว ตอนสมมติว่าฝึกแบบนี้ก็ขั้นสองก็คือสมมติว่าเรามี passive ใช่ไหมที่ดาป้าแฮกตาดูดิ คือให้กดปาดอกแล้วกด skill หนึ่งไวๆนะ คืออันนี้คือกด skill ดอก skill หนึ่งไวๆนี่ไม่ไวนะ คือไม่ไว เนี่ยแล้วกด skill สองแล้วก็รำแบบ หมัดเลยนะแบบกดหมัดรัวๆต่อนะ เอาไหม โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เป็นการเอาใหม่ ไอ้เหี้ยกูจะสอนเขาแต่กูดันทำไม่เป็น กูเล่นใหม่คือเตะออก แล้วรำแบบต่อยหมัดธรรมดานะ แต่อย่าเพิ่งรำแบบนี้นะ อย่าเพิ่งแบบรำฝึกรำแบบนี้ คือคุณจะทำไม่ได้นะสมมติว่าคุณทำอย่างนั้นได้แล้ว คือฝึกเยอะจนทำได้แล้ว เอาให้เอาใหม่ โอ้โห เอาใหม่ อย่างนี้ ทำอย่างเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเป็นอะพอทำได้แล้วต่อไป ให้คุณสปาดอกต่อไปคุณต้องจำทิศทางดอก ดอกมันจะเป็น อะไรวะสามเหลี่ยมรูปรถเบนซ์แล้วกันนะมันค่ะสามเหลี่ยมรูปรถเบนซ์อะมันจะเป็นอย่างนี้ มาสมมติว่ารำในวงไฟอะ เวลารำในวงไฟอะเราจะไม่เห็นดอกนะ เวลาเราไม่เห็นดอกเราแค่ต้องจำว่าดอกมัน ต้องเอียงนี่เอียงนะ แล้วเวลารำอะ แบบง่ายๆกับปาดอกกดพุ่ง โยกฮะ พุ่งโยกฮะ มันมีสองแบบให้แล้วนะปล่อยมือกับไม่ปล่อยมือ ซึ่งผม รำถนัดแบบปล่อยมือนะไม่ปล่อยมือผมรำไม่เป็นนะดูนะ ผมพอรำได้แต่ผมไม่ถนัดแล้วกัน แต่คนส่วนใหญ่ต้องฝึกอย่างนี้มันให้ฝึกรำไม่ปล่อยมือก่อนมันง่ายสุดแล้ว รำไม่ปล่อยมือง่ายสุดแล้ว รำไม่ปล่อยมือใครก็ทำได้ ส่วนผมก็ถนัดแบบนี้ ผมว่าการรำมันเร็วกว่า ไม่รู้ดิ มันเก็บดอกได้ใกล้กว่าแบบ ถ้าเราไม่ปล่อยมือมันจะเก็บดอกแล้วเลยอ่ะ แล้วค่อยพุ่งมาใหม่แล้วเลยอ่ะ แต่นี่คือเก็บแล้วเก็บตรงนี้เลยแล้วไปเลยไปเลย ก็เลยถนัดแบบนี้มากกว่าที่จะไม่ที่จะรำแบบ เอาใหม่ใหม่ คือก่อนฝึก ทุกคนรำ เวลารำก่อนฝึกคนส่วนใหญ่ถ้าจากรำไม่ปล่อยมือเขาจะฝึกอย่างนี้ เนี่ยเขาจะฝึกอย่างนี้แหละแต่ไม่ต้องฝึกอย่างนี้ง่ายๆให้ฝึกอย่างนี้ก่อน ให้ปาดอกกดพุ่งช้าๆกดปล่อยพุ่งช้ากดปล่อยช้ากดปล่อย จึ๊บ ปึ๊บ ตีธรรมดา ปึ๊บ ตีธรรมดา ดอก ตีธรรมดา skill สอง ดอก ตีธรรมดา skill สอง ดอก ตีธรรมดา skill สอง ปาดอก ตีธรรมดา skill สอง โยกเก็บดอก ตีธรรมดา skill สอง โยกเก็บดอก ตีธรรมดาแล้วก็ถอย ก็ปาดอก ตีธรรมดา skill สอง โยกเก็บดอก ตีธรรมดา skill สอง โยกเก็บดอก เออทำอย่างนี้เรื่อยๆนะ พอคุณเริ่มชินแล้ว เริ่มชินก็เริ่มจับมือ สมมติว่าอยากรำไม่ปล่อยมือ แต่ช่องผม ผมขอสอนรำปล่อยมือกัน โอเคนะ ผมขอสอนรำปล่อยมือกันนะ ซึ่งรำปล่อยมือมีอยู่ว่า พอทุกคนทำแบบนี้ได้แล้ว ช้าฟึบ ฟึบดอก ฟึบ ทำได้แล้วใช่ไหม ต่อไปอ่ะ คือเราจะเริ่มทำ ปกติเขาจะรำแบบนี้ก่อนเนี่ย ฟึบ เขาจะลากมือยาวแล้วก็ค่อยปล่อย แล้วตีธรรมดา ลากมือยาวค่อยปล่อยตีธรรมดา แต่สูตรนี้เป็นสูตรง่าย ตีธรรมดาปึ๊บ ลากทีเดียวปึ๊บ สะกิดสะกิด ปึ๊บ แล้วกด skill สองไว้นะ สะกิด ปึ๊บ เอานี่ ปึ๊บ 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 พอรำมันจะช้า ปึ๊บ ปึ๊บ ผมลากไปครั้งเดียวไม่ได้ลากค้างแบบนี้ อันนี้คือการลากค้าง เนี่ย ลากค้าง ลากค้างมันจะเร็วกว่า แต่นี่คือลากครั้งเดียว เนี่ย เนี่ย ลากครั้งเดียว ทำอย่างนี้ได้ก่อน ลากแบบชึบ ปกติเขาจะลากนี้ใช่ไหม ปาดอก แล้วลากฟื้บปล่อย ฟื้บปล่อย ก็ถอยหลัง ฟื้บปล่อย แต่นี่ ชึบ ชึบ ชึบถอย ชึบ ชึบ ชึบถอย ซึ่งต่อไปการฝึกปาดอกเนี่ย ผมจะฝึกอย่างนี้เว้ย คือทุกคนมาอยู่ตรงนี้ แล้วปาดอกซ้ายขวา กดเดินแล้วซ้ายขวา ซ้ายขวา ปาเล่นมันจะชินกับการปาดอกให้แม่นกว่าเดิม แต่ส่วนใหญ่กูก็ปาไม่แม่นอยู่แล้ว เออ ปกติผมก็ปาไม่แม่นอยู่แล้ว เฮ้ย ผมทำได้ไงวะ เมื่อกี้ผมฟิกปาดอกนะเนี่ย ฟิกปาดอก เออ สมมติทำแบบเมื่อกี้ได้แล้วก็เริ่มรำแบบยกนิ้วค้าง เริ่มแบบปล่อยค้าง เริ่มลากค้าง ให้ทุกคนเริ่มลากนิ้วให้ค้าง เนี่ยลาก คือสมมติว่าทุกคนรำไม่สวยอะ รำเร็วเกินไปอย่างเงี้ย มันจะรูปแบบไม่สวยอะ ต้องไงวะ คือรำยังไงก็ได้ให้มันดูออกว่ามันเป็นรำได้ ต่อไปเราจะประยุกต์ใช้กับ ulti แล้ว ulti เวลาใช้อะ เออ มันจะมาตรงกลางเนี่ย นี่ คือเวลาดักพุ่งอะออกมา เอาให้ไม่ถึงอีก ฮัลโหล แบบดักพุ่งอะไรเงี้ย เวลาดักพุ่งอะ แล้วอีกอันนึงลำที่ คือให้ทุกคน สูตรเนี่ย ให้ทุกคน กด skill หนึ่ง ปกติเขาจะกด skill หนึ่งแล้วพุ่งแล้วรำต่อเลยใช่ไหมแต่นี่ กดปาดอก กด skill สองแล้วค่อยพุ่งแล้วรำ กด skill หนึ่งกด skill สองแล้วก็พุ่งก็รำดูนะ กด skill สองก่อน มันจะ damage แรงกว่าเดิม ปกติเขาจะรำอย่างนี้ปาแล้วพุ่งเลย แต่นี่คือ ปา skill สอง เนี่ยมันจะ burst damage แรงกว่าเดิม แบบกด skill หนึ่งแล้ว skill สองแล้วค่อยพุ่ง แล้วรำปกติ เนี่ย มันจะดูแบบรำไม่ถูกเหมือนกับรำไม่ถูกแต่ damage การรำแบบนี้ damage แรงแน่นอน แล้วโอกาสที่ศัตรูจะหนีได้มีสูง เดี๋ยวจะลองทำให้แม่ cooldown เนี่ยมันแรงกว่าทำอย่างนี้แน่นอน เชื่อใจผม แล้วต่อไปเวลาใช้ ulti ให้ทุกคนโยก skill สองถอยหลัง ulti skill สองถอยหลังจบ หรืออย่างนี้ก็ได้แบบ ถ้าใครที่รำไม่ปล่อยมือแบบรำไม่ปล่อยมือ คนที่รำไม่ปล่อยมือ ถ้ากดไม่ทันอ่ะหรือไม่มี skill สอง กดเงี้ยฟึบแล้วเดินถอยหลัง เวลาที่ ulti มันจะมี passive แบบพุ่งด้วยนะ มันพุ่งได้อะ ให้ทุกคน เข้าไปปุ๊บแล้วถอยหลัง ถอยหลังไม่จำเป็นต้องกด skill สองเลยสำหรับคนฝึกใหม่ๆ ถอยหลัง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก็บดอกหลังนะเก็บดอกไหนก็ได้ เพราะศัตรูหนีอยู่ไม่จำเป็นต้องเก็บดอกหลังอ่ะ เนี่ยศัตรูหนีอยู่ก็ไม่ต้องเก็บหรอกดอกหลังอ่ะ ถ้าเก็บไม่ได้จริงๆนะ ไม่จำเป็นต้องเก็บหรอก คือศัตรูวิ่งอยู่ก็ไม่ต้องเก็บดอกหลังแล้ว combo สี่ดอกรำสี่ดอกเวลาใช้ ulti เดี๋ยวดูนะ ไม่ไปปิด คือใช้ skill แล้วเก็บดอกหน้าก่อน รำพอมาถึงก็ปาดอก อุ้ยไม่ติดไม่ติดเอาใหม่ มันจะทิ้งดอกไว้ตอนปาดอก เนี่ย นี่มันจะเป็นการรำสี่ดอกควบคู่ ulti บอกเลยว่า combo แม่งโคตรแรง พอทุกคนฝึกเริ่มได้ก็มา ทำให้บอทขยับแล้วรำ แน่มาหลอด เอ๊ะรอ cooldown เอาลำ เออ ลำไปเลยฝึกกับบอทเรื่อยๆทุกคนต้องฝึกปาดอกปกติห้ามใช้ auto อย่างเดียวนะปาดอก คนส่วนใหญ่ชอบใช้ ปาดอก auto นะเพราะ บางทีหัดใช้แบบไม่ auto บ้างก็ได้นะเนี่ยผมไม่ได้ใช้ auto นะ เล็ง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  เอ้ยโอ้โห กดล้างสนามกันเว้ย ถ้าลำแบบคนจริงมันอาจยากกว่าบอทนะ เอ้ยดอกมานี่ เออลำเรื่อยๆลำเรื่อยๆโอ้ยพลาดแล้วกู อ๋อลำเรื่อยๆลำเรื่อยๆโอ้ยดอกไม้เนาะติดหินอีก เออลำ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  หน้าที่ของเราก็แค่ลำจนกว่าจะติดจนกว่าจะชินน่ะ เฮ้ยลากมอนมาตรงอื่นดิมานี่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  มานี่เออมานี่ไม่ใช่มอนดิเฮ้ยมานี่จะไปทำอะไรมุมนั้นเออ เออ เออลำลำ ชินยังอ่ะสมมติชินแล้ว ชินแล้วให้ทุกคนเริ่ม ปิด นี่บททดสอบที่ผมคิดนะ ให้เอารองเท้ากันซีซีแล้วก็เจาะเกาะมาอันนึง แล้วกด ให้เลือดตัวเองทำงานได้แล้วสู้กับบอท เนี่ยให้เลือดลดอ่ะเพราะบอทมันจะ damage แรง นี่ damage โคตรแรง เนี่ยบอทจะ damage แรงเนี่ย ถ้าคุณเล่นอย่างนี้แล้วสู้บอทได้แปลว่าคุณอุ้ย ถ้าสู้บอทได้แปลว่าคุณก็เก่งแล้วเออแต่ผมยังสู้ไม่ได้เลยมาหลอดมันแรงเกินไอ้เหี้ยมาหลอดโป มานี่โปมั้งอะ เฮ้ยบอทยังมีก็เกิดเลย อีสัส เดี๋ยวรอบอทกลับก่อนนะ โอเคสูตรนี้แนะนำให้เล่นกับแท้งนะต้องเอาแท้งมาไม่จำเป็นต้องเอามาหลอดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาแท้งกดโหดด้วยแต่ผมเอามาหลอดมาเลย เฮ้ยมาดีอยากบวกเปล่า เออทำเนี่ย เออใจเย็นพี่ เออใจเย็น พยายามหลบตามปากของมัน เนี่ย คือของเราน้อยกว่าหลายเท่า แต่เราก็ยังสู้มันได้แต่ถ้าเป็นคนก็อาจสู้ไม่ได้นะ ก็การสอนเล่นโฟเรนก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมแนะนำให้ใช้ขวาน slow ให้มากนะ เออใครไม่ชอบขวาน slow ก็ไปทางนู้นเลยเพราะผมเป็นคนชอบขวาน slow ขวาน slow เวลาเราหมดศัตรูมันหนีไม่ได้ 100% น่ะ มันหนีได้นั่นแหละแต่โอกาสหนียาก มันนี่เลยนะมาหลอด ซิฟาดอก ไม่ตายอ๋อลืมเปิดอมตะมันเลย ลำอีกสูตรหนึ่งคือลำในป้อมนะ คือลำในป้อมเราจะเดินช้าใช่ไหม แล้วก็ลำ ลำตามติดชีวิตมาหรอลำเรื่อย ลำจนกว่ามาหลอดมันไม่ตายหรอก แล้วก็ลำตรงนั้นแหละ คือเวลามันอยู่บ่อมันจะเดี๋ยวทำให้มันมีเลือด เลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม กระโดดโอ้โหเลือดเพิ่มกระโดดปุ๊บเลย เลือดเพิ่มปุ๊บกระโดดปุ๊บ โคตรดี เลือดเพิ่มปุ๊บกระโดดปุ๊บไปนะ นอน ไอ้ไง เฮ้ย เอาสักหมัดปะ เอาสักหมัดปะเอาสักหมัดไหมเอาสักหมัดไหม ก็จะประมาณนี้นะ สวัสดีก็ อันนี้คือสุดอะ เขาทำกันยังไงวะ ใครรู้บ้างอะ ไม่จะได้ GM เขาแก้แล้วเหรอ
今後は今までのように秘密に行ってわけにはいかない。
ว่า GM เขาแก้แล้ว ไม่เห็นจะได้เลย ผมเห็นยังมีบั๊กแบบทะลุอะนะ
こいつらは人間のことを人から見た猿、それ以下の生き物だと思う。
โอ้โห ผมรู้สูตรแล้วไอ้เหี้ยใครเล่น offlane ต้องใช้อะ มันจะสมมติว่ามีนกใช่ป่ะพอนกมา กด skill 2ให้โดนนกแล้วกด flicker เอ้าไอ้เหี้ย
今後は今までのように秘密に行ってわけにはいか
เอา flicker ไปหานกเพื่อ โอเคกูท้อแล้ว คือเวลาฟันนกอะ แล้ว flicker อธิบายยังไงดีวะ
相変わらずのアマちゃんだな。
อ่ะ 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 อันแน่ ฮะ มาหลอด เป็นอะไรมากไหม น่าเสียนะ เดี๋ยวลำ3 นิ้วให้ดูด้วยลำ3 นิ้ว ไม่จำเป็นต้องลำก็ได้3 นิ้ว แม่งไว้โชว์สาวอย่างเดียว ลำ3 นิ้วมีไว้ทำไมโหดขึ้นไหมครับพี่ เอ๊ไว้โชว์สาวครับ ไม่โหดขึ้นหรอก ไม่โหดขึ้นหรอก ไม่จะได้เลย บั๊กโกหก
こいつらは人間
ก็
人から見た猿、
คลิปสอนวันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้แหละท่านผู้ชม
それ以下の生き物だと思う。
มันมีอะไรมากนะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์หลังคลิปแล้วกัน ไฮไลท์สัก1ช็อต2ช็อตแล้วกัน โอเคมากหรือไม่ต้องเอาไฮไลท์ผมขี้เกียจทำไฮไลท์อ่ะ ไม่ต้องแล้วนะ เฮ้ยกี่นาทีวะเนี่ย ไม่เอาไป20นาทีเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูสอนเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ได้ขออภัยกับขยับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมก็ bye bye
相変わらずのアマちゃんだな。
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว สอนเล่น offlane สอนเล่น four lane offlane ง่ายๆ แล้วกัน คลิปหน้าก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ bye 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 นี่นี่มึงเจอกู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 